ไปดู The Monkey มาแล้วนะ <laughs> พอดีเจอตัวนี้อยู่ที่บ้านก็เลยเอามาทักทายหน่อย น้องไม่มีกลองนะ แต่น้องก็มีอะไรแดงๆเหมือนกันสำหรับตัวหนังเฮ้ยสนุกแนะนำใครที่ชอบการตายแบบสยองปุบปับ thriller มีความตื่นเต้นหน่อยอันนี้แบบใช่เลยคุณจะชอบเรื่องนี้ มันให้ feel คล้ายๆ Final Destination เว้ยแต่อันนั้นอ่ะมันจะเป็น step ใช่ป่ะแล้วเราก็จะรู้ว่าอีตัวเนี้ยมันจะตายแน่นอนแต่มันจะตายช็อตไหนเราจะไปลุ้นตรงนั้น แต่เรื่องเนี้ยมันจะให้ลุ้นตั้งแต่ว่าตัวละครไหนที่อยู่ตรงนั้นจะตายหรือไม่ได้อยู่ตรงนั้น แล้วจะตายด้วยสาเหตุอะไร แล้วมันจะชอบมาแบบว่าจุ้มทีเดียวแล้วเละเลยจบ เป็นจังหวะที่แปดดีแล้วก็รู้สึกว่ามัน work มันไม่ได้ไปขยี้ในความสยองตรงนั้นอะมันจะแบบชึบผ่านไปเลย โดยที่บางทีเราดูแทบไม่ทันด้วยซ้ำอะมันเกิดอะไรขึ้นวะแล้วเขาแบบต้องแบบฉายไปอีกทีนึงหลังจากเกิดเหตุแล้วแล้วถึงจะรู้อ๋อมันโดนไอ้นี่ หนังจะแบ่งได้เป็นสอง part คือ part แรกก็จะเล่าตอนที่บิลกับพอลคู่แฝดยังเป็นเด็กอยู่แล้วก็เพิ่งไปเจอลิงตัวเนี้ยอ๋อถ้าไปไขลานลิงนะมันก็จะเริ่มยกมือแต่มันจะยังไม่ตีกลองทันทีนะเว้ยมันจะตีเมื่อไหร่ตีเมื่อมันอยากตีจ้าแล้วพอมันเริ่มตีอ่ะไอตอนนั้นอ่ะก็จะมีคนตายเว้ยแล้วก็จะมีเพลงดังขึ้นมาดึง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 ไม่ใช่ <laughs> จากนั้นก็จะเป็น part ตอนโตเว้ยที่แบบลิงมันหายไปเลยยี่สิบห้าปีแล้วอยู่ดี มันก็กลับมาจ้าพระเอกตอนโตอ่ะเป็น Theo James เล่นเราเพิร์ดไม่รู้เพิ่งไปรู้ตอนในหนังว่าอ่ะนี่มัน Theo James นี่คือฉันชอบเขาตั้งแต่ Divergent ใดๆคือหนังไม่ได้ขายความตายสยองอย่างเดียวแต่ว่ามันมีเรื่องของปมแบบ ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราว่าอันเนี้ยเป็นลายเซ็นของผู้กำกับ Osgood Perkins เพราะว่าเราเห็นสิ่งคล้ายๆกันใน Longlegs ตอน Longlegs เรารู้สึกว่ามันเป็นหนังดีนะแต่เรา เราว่ามัน slow burn เกินไปแล้วก็เราไม่ค่อยสนุกกับมันเท่าไหร่แต่เรื่องเนี้ยมันเป็น combination ที่ลงตัวมากขึ้นก็คือไม่ใช่แค่ว่า ตุ้ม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 ทุกอย่างออกมาแต่ว่าผ่านการคิดมาแล้วเป็นอย่างดีผ่านการวางสัญญาวางตัวละครออกมาแล้วก็ถ้าลองไปวิเคราะห์อ่ะมันจะมีแบบเบื้องหลังที่เขาแฝงไว้ในนั้นอยู่เออตรงเนี้ยเราว่า มันเป็นลายเซ็นผู้กำกับตัวละครของเขาอ่ะมันจะได้รับอิทธิพลจากพ่อแม่เว้ยแล้วก็ได้รับการถ่ายทอดสิ่งชั่วร้ายอะไรบางอย่างจากพ่อแม่อย่างเรื่องที่แล้วก็เป็นแบบลัทธิอาการทางจิตอะไรเงี้ยแล้วก็ในอันนี้ก็คือไอ้ลิงบ้าเนี่ยน้องลิงเนี่ย anyways ดูแบบไม่ถอดสมองออกก็ได้สนุกเหมือนกันฉากจบโคตรจึ้งอ่ะแบบดีแต่น้องนี่น่ารักนะ